ครับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานี่จะเห็นว่า บางคนก็ยังไม่ตื่นอากาศดีมาก ตื่นเช้ามาอากาศดีนะครับ หน้าร้อนเมษาร้อนจัดแต่ว่า กลางคืนนี่จะเย็นสบายไม่ต้องติดแอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะให้ดู เมื่อคืนเรานอนตรงนี้นะครับ ตอนเช้ายังก่อไฟผิงเลยนะครับก่อไฟ ผิงนี่ อันนี้หน้าร้อนเมษานะครับ อากาศเย็นหนาว นะครับ ในบ้านทางกะเหรี่ยงเขาก็จะทำอาหาร ทำขนมจีน ไว้ให้ทานตอนเช้า น่าจะให้ดูหมอกนะครับ นี่หมอกนี่ คือถ้าสายขึ้นมา7 นาฬิกา8 นาฬิกาเนี่ยจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่า มองไม่เห็นกันไม่ใช่มองไม่เห็นหมอก เพราะว่าหมอกมันจะขึ้นมาหนามากกว่านี้อีกนะครับ ในระยะ 3 เมตรนี่จะมองไม่เห็นกัน บริเวณที่ถ่ายให้ดูมีแต่ภูเขาล้อมรอบนะครับ แต่ว่า ตอนนี้หมอกหนามาก ถ่ายในคลิปจะไม่เห็นหมอกหนา แต่ถ้าเราสัมผัสด้วยตาเปล่าเนี่ยหมอกจะหนา นี่บนระเบียงนะครับ นั่งบนระเบียงแล้วก็ถ่ายให้ดู อันนี้ยานพาหนะที่เราขึ้นมานะครับ ก็จอดไว้อย่างนี้ ที่เราถ่ายไปตรงนี้เป็นภูเขานะครับ แต่ว่า มันมองไม่เห็น มองไม่เห็น ส่วนรอบๆข้างนี่ พวก พืชสวนเงาะ พวกเงาะแล้วก็ทุเรียนต่างๆเนี่ย ดอกจะดกมาก เพราะว่าอากาศเขาจะเย็นดี แต่ถามว่าเงาะตรงนี้ขายได้ไหมขายไม่ได้ เนื่องจากว่ามันจะออกลูกช้ากว่า เงาะทั่วไป และมันไม่สามารถที่จะนำออกไปขายได้ เงาะจะเป็นลูกช่วงฤดูฝน นะครับ ยานพาหนะออกไปไม่ได้ ก็ทำให้การจราจรหรือการขนส่ง ไม่สามารถที่จะเอาเงาะออกไปขายได้ เพราะฉะนั้น เงาะในชุมชนนี้ในหมู่บ้านไร่ป้าจะเป็นเงาะที่ มีแล้วเราก็รับประทานเองนะครับ ในชุมชนกินไม่หมดนะครับ เงาะมันเยอะมากแล้วก็ลูกดก ทุกบ้านก็มี แล้วก็ทุเรียนนะครับไม่สามารถที่จะเอาออกไปขายได้ เพราะเส้นทางสัญจรมันไม่สามารถที่จะ ออกไปสู่ ตัวเมืองได้ ในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินทางนี้นะครับ เขาก็จะไม่ซีเรียสเรื่อง พืชผักผลไม้ต่างๆ การใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่าย ซึ่งไม่ต้องมีต้นทุนอะไร ไฟก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็พัฒนาขึ้นมาบ้าง แต่ก่อนเป็นไฟตะเกียง ตอนนี้เป็นโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ทุกอย่าง0 บาทในการดำรงชีวิตนะครับ ข้าวก็ปลูกกินเอง อาหารการกินก็พริก สมุนไพรต่างๆ ยกเว้นเครื่องปรุงรสนะครับ ต้องซื้อเข้ามา นานๆจะเข้ามาทีก็จะ ซื้อ ชูรส ซื้อเครื่องปรุงรสมานะครับ นอกนั้น การดำรงชีวิตการใช้เงินเป็นศูนย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ